ทศชาติชาดก เรื่อง สุวรรณสาม ผู้ยิ่งด้วยเมตตาบารมี ตอนที่ 4ตอนที่แล้ว พระภิกษุบุตรเศรษฐี ได้ปฏิบัติบำรุงบิดามารดา ซึ่งได้ยากจนอนาถา ด้วยการบิณฑบาตนำภัตตาหารมาเลี้ยง ดูแลจนท่านอิ่มเรียบร้อยแล้ว จึงไปบิณฑบาตเพื่อเลี้ยงตนในตอนสาย บำรุงบิดามารดาอยู่เช่นนี้ อยู่เป็นเวลาหลายเดือน เนื่องจากว่า ท่านออกบิณฑบาตเพื่อตนเอง ในตอนที่สายมากแล้ว จึงมักไม่ค่อยได้อะไร จำต้องอดอาหารอยู่บ่อยครั้ง จนร่างกายซูบผอมลง เพื่อนภิกษุเห็นท่านผอมลงทุกวัน จึงเข้ามาถามว่า แต่ก่อนนี้นะ ผิวพรรณของท่านงดงามผ่องใส แต่ทำไมบัดนี้ ถึงได้ซูบผอมเศร้าหมองลงล่ะ ภิกษุผู้กตัญญู จึงได้เล่าเรื่องราวทั้งหมดให้เพื่อนภิกษุฟัง แต่ภิกษุเหล่านั้น มิได้เห็นชอบด้วยแต่อย่างใด กลับพากันกล่าวตำหนิว่า ไม่ควรทำศรัทธาของญาติโยมให้เสียไป ด้วยการเอาอาหารไปให้แก่เหล่าคฤหัสถ์ ท่านทำเช่นนี้นะ นับเป็นการกระทำที่ไม่สมควรเลย เรื่องราวของภิกษุผู้เลี้ยงดูบิดามารดา ได้แพร่ไปในหมู่ภิกษุด้วยกัน ภิกษุทั้งหลาย จึงนำเรื่องนี้ไปกราบทูลให้พระบรมศาสดาทรงทราบ พระพุทธองค์ จึงรับสั่งให้ประชุมสงฆ์ แล้วตรัสถาม ก็ทรงทราบว่า ท่านนำอาหารนั้น ไปเลี้ยงดูบิดามารดา จึงทรงให้สาธุการแด่ภิกษุรูปนั้น แล้วจึงตรัสว่า ภิกษุ เธอทำดีแล้ว เธอดำรงอยู่ในทางที่เราดำเนินแล้ว แม้เราเอง เมื่อครั้งที่ยังบำเพ็ญบารมีอยู่ในกาลก่อน ก็ได้บำรุงเลี้ยงบิดามารดาเช่นเดียวกัน ภิกษุทั้งหลายใคร่จะฟังบุพจริยา ที่พระบรมศาสดา ทรงบำเพ็ญนั้น ว่ามีความเป็นมาอย่างไร จึงได้กราบทูลอาราธนาให้พระสัมมาสัมพุทธเจ้า ตรัสเล่าเรื่องราวนั้นโดยพิสดาร พระพุทธองค์ จึงทรงนำอดีตชาติของพระองค์มาทรงแสดง ดังที่จะเล่าต่อไปนี้ ย้อนไปในครั้งอดีตกาล ณ ชายป่าอันร่มรื่น ไม่ไกลจากกรุงพาราณสีเท่าใดนัก มีแม่น้ำสายใหญ่สายหนึ่ง ยังความอุดมสมบูรณ์ ให้พืชพันธุ์ธัญญาหาร และเป็นเสมือนเส้นเลือดใหญ่ ที่คอยหล่อเลี้ยงผู้คน และสัตว์ป่า ให้ดำรงชีวิตได้อย่างเป็นสุข สองฟากฝั่งของแม่น้ำสายนี้ ได้เป็นที่ตั้งของหมู่บ้านนายพรานสองหมู่บ้านด้วยกัน ทางฟากโน้นของแม่น้ำ มีนายพรานไพรที่เชี่ยวชาญในการล่าสัตว์ อาศัยอยู่500ครอบครัว ส่วนฝั่งนี้ ก็มีครอบครัวของพรานป่าที่เก่งกาจ อาศัยอยู่500หลังคาเรือน ชีวิตของผู้คนทั้งสองหมู่บ้านนี้ ล้วนมุ่งดำรงชีพด้วยสัตว์ทั้งหลาย ทั้งเล็กและใหญ่ และสิ่งของที่ได้มาจากป่า วันแล้ววันเล่า ที่เขาต้องสะพายถุงสัมภาระ ในมือมีธนูเข้าสู่ป่า แสวงหาเหล่ามฤค และสัตว์ป่านานาชนิด เมื่อล่าสัตว์ได้มาแล้ว ก็จะแล่เนื้อนำไปขาย ส่วนเนื้อที่เหลือ ก็นำมาประกอบอาหารเพื่อเลี้ยงตนและครอบครัว วิถีชีวิตของผู้คน ของทั้งสองหมู่บ้านนี้ ดำเนินไปเยี่ยงนี้เป็นปกติ พรานใหญ่ทั้งสองนั้น เป็นสหายที่รักใคร่กันมาแต่ครั้งยังหนุ่ม ทั้งยังมีอุปนิสัยเอื้อเฟื้อเผื่อแผ่ เป็นที่พึ่งอาศัยของเพื่อนบ้าน ในยามทุกข์ยากเรื่อยมา จนกระทั่ง ผู้คนในหมู่บ้าน ต่างก็ชื่นชมและยกย่อง ให้ทั้งสอง ขึ้นเป็นหัวหน้าปกครองพวกตน และแล้ว วันที่ทุกคนยินดีปรีดาก็มาถึง เมื่อภรรยาของทั้งสองพรานใหญ่ ซึ่งมีครรภ์แก่ ได้ให้กำเนิดทารกน้อยพร้อมๆกัน โดยภรรยาของนายพรานใหญ่ผู้เป็นหัวหน้าหมู่บ้านฟากนี้ ได้คลอดบุตรออกมาเป็นชาย มีผิวพรรณที่ผุดพองไร้มลทิน เกินกว่าเด็กทารกธรรมดาทั่วไป ในยามคลอด หมู่ญาติได้นำเอาผ้าทุกูลพัด ที่มีความประณีตและงดงาม มารองรับทารกน้อยเอาไว้ ด้วยเหตุนี้ นายพรานใหญ่จึงตั้งชื่อให้ว่า ทุกูลกุมาร ทุกูลกุมาร ผู้มีผิวพรรณงามดุจทองคำ ได้รับการห่อหุ้มด้วยผ้าที่เนื้อละเอียด นอนอยู่บนที่นอนประหนึ่งก้อนทองคำ ยังความเจริญใจให้บังเกิดขึ้น แก่ผู้เป็นบิดายิ่งนัก ดีใจด้วยครับหัวหน้า ที่ท่านได้ลูกชายช่างน่าเอ็นดูเหลือเกิน พรานบริวารคนหนึ่งเอ่ยขึ้นด้วยน้ำเสียงที่ชื่นชมยินดี เสียงลูกบ้านอีกคน ก็ดังเสริมขึ้นในทางเดียวกันว่า เจ้าหลานคนนี้น่ะ ทั้งน่ารักน่าชัง ผิวพรรณก็งามเกินเด็กธรรมดา ถ้าโตขึ้นเนี่ย คงเป็นนายพรานที่เก่งกาจ ไม่ต่างจากหัวหน้าเป็นแน่ คำกล่าวเยินยอเจือด้วยเสียงหยอกเย้า ทำให้พรานใหญ่ถึงกับยิ้มร่า ขณะที่นายพรานทั้งหลาย กำลังแสดงความยินดีกับหัวหน้าของตนอยู่นั้น ได้มีนายพรานหนุ่มคนหนึ่งมาถึงเรือน เพื่อแจ้งข่าวสำคัญให้แก่หัวหน้าของตน ได้ทราบ หัวหน้าครับ พรานใหญ่ผู้เป็นหัวหน้าที่หมู่บ้านฟากโน้น ฝากแจ้งข่าวมาครับ เสียงนั้นตะโกนก้องมาแต่ไกล เจ้าว่าอะไรนะ เพื่อนข้าที่หมู่บ้านฟากโน้นแจ้งข่าวมาเหรอ ครับ พรานใหญ่ฟากโน้นฝากแจ้งมาว่า ภรรยาของท่านก็คลอดลูกแล้วเช่นกันครับ โอ้วันนี้ช่างเป็นวันดีจริงๆแล้วเพื่อนข้าน่ะได้ลูกสาวหรือลูกชายล่ะ ได้ลูกสาวขอรับหัวหน้า กล่าวถึงในพรานใหญ่ที่อยู่อีกฟากหนึ่งของแม่น้ำ ก็กำลังยินดีไม่ต่างจากเพื่อนรักของตน เมื่อภรรยาสาวได้ให้กำเนิดทารกที่มีผิวพรรณละเอียดอ่อน แม้จะเป็นทารกเพศหญิง แต่ก็กำดวงใจของผู้เป็นบิดามารดาเอาไว้ ในพรานใหญ่และภรรยา ได้ขนานนามให้เธอว่า ปาริกากุมารี ครั้นทราบข่าวว่า สหายรักที่ฝั่งโน้น ได้ลูกสาว หัวหน้านายพรานก็ดีใจยิ่งนัก ได้กล่าวขึ้นด้วยความเบิกบานว่า ช่างดีจริง ครอบครัวของเราเนี่ยคงได้เกี่ยวดองกันก็คราวนี้ล่ะ ข้ากับเขาเคยให้สัญญาต่อกันไว้เมื่อยังหนุ่มว่า ถ้าพวกเรามีครอบครัวและมีลูกเมื่อไหร่ ถ้าเป็นชายทั้งคู่ หรือหญิงทั้งคู่ ก็จะพันผูกให้เป็นเพื่อนกัน แต่ถ้าฝ่ายหนึ่งได้ลูกสาว และอีกฝ่ายได้ลูกชายแล้วก็ เราก็จะให้ลูกทั้งสองได้แต่งงานกัน กล่าวจบ ก็หัวเราะด้วยความยินดี เพราะสัญญาที่ได้เคยให้ไว้ต่อกันนั้น ใกล้จะเป็นความจริงแล้ว ทารกทั้งสอง เป็นผู้มีรูปงามยิ่ง ได้บุญลักษณะที่สมบูรณ์พร้อม ทั้งผิวพรรณก็ผุดพอง ประหนึ่งรูปทองคำ เป็นที่รักดังแก้วตาดวงใจ ของในพรานใหญ่ทั้งสองตระกูล นายพรานใหญ่และภรรยา ต่างเฝ้าทนุถนอมเลี้ยงดู จนกระทั่งทั้งสองเจริญวัย ทั้งทุกูลกุมาร และปาริกากุมารีนั้น แม้จะเกิดในตระกูลนายพรานที่เกี่ยวเนื่องกับการฆ่าชีวิตผู้อื่นอยู่เป็นนิจ แต่กลับมีอุปนิสัยประกอบด้วยเมตตา ไม่ชอบเบียดเบียนชีวิตสัตว์ใดๆเลย ส่วนในพรานใหญ่ ก็ตามใจบุตรของตน มิได้บังคับบุตร ให้ต้องลำบากออกป่าล่าสัตว์แต่อย่างใด เมื่อกุมารและกุมารีทั้งสอง มีอายุได้16 ปี ควรแก่การออกเรือน นายพรานใหญ่ทั้งสองตระกูล จึงทวงสัญญาที่เคยให้ไว้ต่อกันว่า จะให้บุตรของตนแต่งงานกัน เมื่อตกลงกันแล้ว นายพรานใหญ่ผู้เป็นบิดาของทุกูลกุมาร จึงแจ้งเรื่องแก่บุตรของตนว่า พ่อเอ๋ย บัดนี้น่ะเจ้าก็เติบโตเป็นหนุ่มแล้ว ควรแก่การมีเหย้ามีเรือนได้แล้ว เจ้าน่ะ เป็นลูกชายคนเดียวของพ่อ พ่อหวังให้เจ้าได้สืบต่อวงตระกูลของเรา พ่อเองเนี่ย ได้หาหญิงผู้งดงามและคู่ควรแก่เจ้า ทั้งสมฐานะกับตระกูลของเรา มาให้เจ้าแล้ว เมื่อทุกูลกุมาร ได้ฟังบิดากล่าวเช่นนั้นแล้วจะรู้สึกอย่างไร โปรดติดตามตอนต่อไป